โอ้ยไปไกลๆกันเลย ไปชาลีเร็ว ไปเร็ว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  ไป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 ลูกมีเด็กมารอหนึ่งคน เอ้ย พี่ป๋องไม่เจอกันหลายวัน โอ้โหน่ารัก พี่ป๋องลงทุนขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย โอ้ย Carrot ดูพี่ป๋องคิดถึง Carrot ป๋องครับ กลางถนนเลยนะลูก <laughs> เอาละเอาละทักทายกันละ ป๋องบอกว่าไม่เห็น Carrot หลายวันเลย ไปเล่นกันตรงนู้นไปไป ตามป๋องไป เอาละป๋องวิ่ง พี่ป๋อง โอ้วันนี้ พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว วันนี้พระอาทิตย์ขึ้นไว Carrot ดูเนี่ย Carrot วิ่งตามนี่ไปไล่เขาแล้วเนี่ย มานี่ลูกมานี่ Carrot มาเล่นกับพี่ป๋องมาไม่ไปโน่น มาเร็วมาเร็ว จะเล่นตะไคร้ มานี่มานี่ ไม่ไปลูกไม่ไปดูดู ตัวเสีย เห็นแต่หางไปนู่นละ เคยเล่นกับ อะไรพี่เขาอยู่นะคะ พี่ปังอยู่ไหนเอ่ย ปังอยู่ไหนเอ่ยพี่ปัง
ขยะก็เต็มไปหมดเลย
พี่ปัง Carrot ไปนู่นแล้ว
นั่นน่ะไปขัดเขาน่ะไป มีพวกนั้นน่ะเร็ว
เฮ้ยเฮ้ย
เร็วสิเร็วเร็วพามาเร็วเร็วปุ๊บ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 ไปเลยไปไปไป
เฮ้ย เฮ้ยไปแล้วไล่กวดกันแล้ว
ไปไปไป
<laughs> วิ่งหนีทำไมล่ะ Carrot นั่นไปใส่ถุงเท้ามาอีกแล้ว <laughs> ไปใส่ถุงเท้ามาอีกแล้ว
วิ่งพะเลอพะล่า
เฮ้ย ไปลูกเนี่ยมาเล่นกับพี่ปังแล้ว เล่นกับพี่ปังแล้วรถมา นี่เร็วรถมาเร็ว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  เร็ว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  โอ้ยใส่ถุงเท้าดำอีกแล้ว เอ้ยดูพี่ปัง เอ้ย <laughs> วันนี้คึกเลยวันนี้คึกมีพี่ขาวด้วย
อะไรวะ
โอ้โหโอ้โห นี่คึกใหญ่ รถลูกรถ โอ้ย สนุกเขาเลย
ออกมาเดี๋ยวนี้เลย ยัง
แม่ยังให้หนูเล่น
แครอทเข้าไปลูกมันจะอื้อพี่ป๋องจะอื้อในป่า
มาเร็วมาเร็ว
วน38 รอบงั้นน่ะ
โอ้วันนี้อากาศดี
อื้อแล้วน่ะ
มีเพื่อนเยอะ พี่ขาวพี่ชาลี
ใจมานี่แครอท
ชาลี ชาลีมาแล้ว
สี
คู่อลีแครอท เมื่อก่อนถูกกันนะคะพอโตเป็นหนุ่มแล้วไม่ถูกกัน ไม่ถูกกันกับแครอท
อันนี้ไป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 ไม่เอา อะไร
เอาละเอาละ เฮ้ย
มาเลยไม่เอาไม่จะต้องยัง
ชาลีเดี๋ยวตีเลย ไปแครอทจะไปใกล้เขา
เร็วอ่ะ
เอ๊ะ ไอเราเนี่ยก็ชอบไปยุ่งกับเขา ออกไปมา เฮ้ยรถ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 มารถมา โอ้โหโอ้โหโอ้โหกลับดีกว่ารถมาแล้วรถมาลบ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  ไป โอ้ยไปเลยกับพี่ขาวนู่นไป ไปไป ไป ไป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  ไปไปเร็ว โอ้ยดูพี่ขาวดูพี่ขาว พี่ขาว ขึ้นไปอยู่ที่สูงใช่ แครอท <laughs> กลัวชาลี <laughs> แล้วพี่ป๋องโอ้พี่ป๋องนี่ พี่ป๋อง อะไร อืม อืม จริงนะ เอาเรื่องเอาเรื่องเขาเนี่ยเอาเรื่อง โอ้ยไปใกล้ๆกันเลย ไปชาลีเร็ว ไปเร็ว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  ไม่ไปไม่ไปลูกไม่ไปเล่นเล่นกันเล่น Carrot กับชาลีไม่เข้ากัน <laughs> ไปแยกย้ายลูกแยกย้าย แยกย้ายเร็วไม่เข้าใกล้กันไม่เข้าใกล้กันไปลูกไป เออเป็นอะไรเนี่ยไม่ถูกกันกับเขาเนี่ย โอ้ยปาปาปากลับบ้านกันเร็ว มามามา Carrot ก็เอาเรื่องเขาน่ะ ไปกลับบ้านกันกลับบ้านกัน เออบ๊ายบายนะชาลีบ๊ายบาย ไปกันแล้วพี่ปองบ๊ายบาย ปองจะกลับบ้านแล้ว Carrot รีบแล้ว Carrot ดื้อ ไปไป เฮ้ย เฮ้ย ไปเร็วเพื่อนกลับบ้านมาแล้วเร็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 วมา โอ้ยเล่นกับชาลีไม่ได้เลยเป็นอะไร ไปกลับบ้านกันดีกว่า กลับบ้านกันดีกว่า